กดไลค์กดหัวใจรัวๆนะฮะโอ้ลุงหล่อมากทุกคน นะฮะที่ดูลุกลุงพลโอ้หล่อที่สุด
เป็นไงบ้างลุง ข้างในแอร์เย็นไหมคะ
ร้อน
<laughs>
สาร
เอาตรงไหนดี
ขอไลค์รัวๆนะหัวใจรัวๆนะฮะตอนนี้ไม่มีคอมเมนต์ไง
สารทนายตั้มมากร้อน
ค่ะ
สวัสดียูทูบเบอร์ทุกคนครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
คุณจ้าขอด้วยขอทีวีด้วยจ้า
เข้าไปคุยแล้วสบายใจไหม
พี่ขอทีวีหน่อย
ทางนี้คือจะดำเนินยังไงต่อไปบ้าง
ก็วันนี้ที่มายื่นนะครับ ก็ไปทำตามสิทธิ์ของเรานะครับ ว่าเรา เห็นว่าเจ้าพนักงานตำรวจเนี่ยทำไม่ถูกต้องยังไงนะครับ ก็ให้ทางท่านสสศิระนะครับ ท่านประธานกรรมาธิการกฎหมาย ได้มีการตรวจสอบในเรื่องนี้ เดี๋ยวท่านก็คงจะเอาเข้าคณะกรรมาธิการนะครับ แล้วก็ ดูว่า เรื่องนี้มันสามารถที่จะเอาเข้ามาพิจารณาได้ไหมนะครับ ก็เดี๋ยวต้องดูก่อนนะว่าทางท่านกรรมาธิการเนี่ยท่านจะว่ายังไงกันนะครับ
เห็นว่ามีเอกสารหลักฐานเป็นเอกสารในลักษณะ
อ๋อเป็นคำร้องครับผมทำคำร้องนะครับ แล้วก็เป็นคำร้องเกี่ยวกับ 1 2 3 4แหละที่เห็นว่าเจ้าพนักงานตำรวจเนี่ยทำไม่ถูกต้องนะครับ แล้วก็ไอเอกสารเนี่ยก็เป็นเอกสารคำให้สัมภาษณ์ของท่านผบ.ตร.ที่ข่าวนำมาเสนอ นะครับ ก็ให้ทางเจ้าพนักงานเนี่ยให้ทางท่านศิระกรรมาธิการเนี่ยมีการตรวจสอบเรื่องนี้ครับผม
ก่อนหน้านี้ที่ตั้งเคยบอกว่าอยากให้ท่านผบ.เนี่ยมีการเข้ามาชี้แจงเข้ามาพูดคุยด้วยอันนี้เรายังอยากให้
คือผมไม่ได้บอกนะว่าอยากให้ท่านผบ.เข้ามาชี้แจงนะครับ แต่ว่าอยากให้ท่านศิระเนี่ยนะครับเรียกมาชี้แจงนะครับ ส่วนท่านจะเข้าหรือไม่เข้าก็แล้วแต่ดุลพินิจของท่านนะครับ แล้วก็ดูว่ากฎหมายเนี่ยมันบังคับกันได้แค่ไหนนะครับ
อย่างทางตัวที่อัจฉริยะเขาจัดทีมแถลงทนายมีอะไรเขาลอง
ณวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
โอ้จริงๆเนี่ยนะเอาจากความรู้สึกจริง ๆ เลยนะครับ คือ ตอนแรกผมนึกว่าจะได้คู่ต่อสู้ที่แบบสมน้ำสมเนื้อนะครับในมุมของเรื่องกฎหมาย ตอนแรกผมหวั่นใจครับว่าเอ๊ะจะเป็นทนายอนันตชัยหรือเปล่า ถ้าเกิดเป็นทนายอนันตชัยเนี่ยผมก็จะรู้สึกเครียด ขึ้นมานะครับ เพราะว่าด้วยลีลาแล้วก็ความรู้ทางด้านกฎหมายนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นของอัจฉริยะเนี่ยไม่ได้มีความกังวลอะไรนะครับ เพราะว่าเขาฟ้องมาเนี่ย10 คดีไม่เคยชนะผมสักคดีเดียวนะครับ แต่ว่าก็เป็นสิทธิ์ของเขาครับเขาจะแต่งตั้งใครอะไรยังไงนะครับ
เย้
ขอลุงพล ลุงพลคะหลังจากวันนี้แต่งตัวทั้งสวยทั้งหล่อเนาะลุงพลป้าแตนแปลงโฉมมาเป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่ได้พูดคุยวันนี้ค่ะ
ก็วันนี้เราก็ได้ยื่นนะครับหนังสือให้กับท่านศิระเจนจาคะนะครับประธานกรรมาธิการ ต่อไปก็เป็นหน้าที่ของกรรมาธิการที่จะต้องทำงานต่อไป
สบายใจขึ้น
ก็สบายใจครับที่เราได้มีโอกาสนะครับได้แสดง เขาเรียกว่าขั้นตอนสิทธิ์ต่างๆที่ประชาชนคนไทยที่ต้องได้รับ
ก็เดี๋ยวรอดูก่อนในส่วนของกรรมาธิการนะครับ ว่าท่านจะมีการนัดพยานหรืออะไรมายังไงหรือเปล่านะครับ ส่วนอันนี้มันในเรื่องของการตรวจสอบของทางสสหรือกรรมาธิการนะครับ แต่ทางส่วนของผมเองเนี่ยเดี๋ยวเราจะมีการดำเนินการต่อไปในเรื่องของกฎหมายนะครับ ไม่ว่าจะ เรื่องเอาเลยยังไม่บอกดีกว่านะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราดำเนินการวันนี้เรื่องนี้ก่อนนะครับ ให้ทุกคนโฟกัสไปเรื่องนี้ก่อนนะครับ
อย่างป้าแตนพอมีการตั้งทนายอะไรอย่างนี้ป้าแตนส่วนตัวคิดเห็นยังไงบ้างครับ
การตั้งทนายหมายถึง
ของฝั่ง
ทางโน้นนะคะก็มันก็เป็นสิทธิ์ของทางโน้นเหมือนกันแหละเพราะว่าต่างฝ่ายต่างมีทนายเนาะแล้วก็ ทำดีค่ะ แล้วก็นั่นแหละ ไปในศาลนั่นแหละ
ต่างฝ่ายก็ต่างยืนยันความบริสุทธิ์ใจของตัวเอง
ใช่ใช่
เดี๋ยวนะ อ้าวไม่ทันแล้ว เสียงไม่ได้ยินเลยได้ยินเสียงหายใจพี่ชิด
แล้วนี่ไปไหน
นี่ไง
นี่ไงก็เดี๋ยว
โอ้ยตายแล้ว
เดี๋ยวก็เสร็จจากตรงนี้ลุงพลก็เราก็แยกย้ายเลยใช่ไหม
ครับ
แยกย้ายนะครับ ก็เดี๋ยวลุงแล้วกลับเครื่องหรือว่า
ก็เดี๋ยว เครื่องครับ
แล้วมีไฟกลับหรือยังดูหรือยังพี่ชิด
พรุ่งนี้เช้านะครับ
อ๋อโอเค
ยังไม่แน่ใจค่ะ
ก็ได้นะดีละเดี๋ยวผมอาจจะวันสองวันหรืออาทิตย์หน้าอาจจะเข้าบินไปมุกดาหาร ไปทำภารกิจหน่อยนึง นะ
เกี่ยวกับคดีไหม
เกี่ยวครับ เกี่ยวครับ
ตอนนี้ไม่ได้จองไฟ
ยังครับเดี๋ยว
รอไปดูหน้างาน
กับอาทิตย์ดูให้
ไป ขึ้นรถดีกว่าไป ไป ขอบคุณครับ ครับใครจะถ่ายรูปกับคุณลุงเชิญครับมา
ค่ะ
ถ่ายรูปหน่อย